ครับ สวัสดีครับบอกก็อิแตะพาซิ่งครับ มื้อนี้ก็ได้มาทำการติดตั้งบ้านสวิงครับ ครับบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงครับ สร้างกระเลงมือครับมืออื่นขึ้นบ้านตักบาตร บ้านครับ ครับ ครับ บ้านเพื่อน อยู่บ้านโนนสั้นตำบลหนองหลวงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับ สนใจงานสร้างบ้านสร้างเฮือนติดต่อสร้างบ้านได้ครับนี่ครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นสอง พูด ครับ ติดต่อได้เลยครับนี่ตัวนี้เป็นบ้านสำเร็จครับ เฟรมบนเฟรมล่างเฟรมข้างครับ ธรรมดาครับ ผมจะพา เข้าไปชมบ้านสวิงคูครับ ครับข้างในบ้านเพื่อน ครับ อาจารย์ใหญ่เพื่อนก็ได้ตั้งบ้านครับ ครับ วันนี้ได้เฒ่าแก่ใหญ่เพื่อนมาซอยน้ำนี่ บ้านสวิงคู่ ครับ
โอ้ยเราก็บริษัทยัง
<laughs> เป็นบานสวิงคู่ครับ บานสวิงคู่ด้านในบ้าน ครับตัวนี้เป็นนอกบ้านครับ สร้างเพิ่นกับเทพื้น
คือไอ้ อาเหมือนวายเลย
ครับ บานสวิงคู่ ครับ นี่ก็บานสวิงคู่ คายออกบ่ได้บ่
โอ้แต่สักหลังหมอครับมันหมุนสักหลังไหน
อ๋อ ครับ บานสวิงคู่ครับ ทำการติดตั้งโดย ช่าง สัญญาถาวรครับ ดำเนินการ อิแตะพาซิ่ง
ยืนน้องเรียก
หรือจานป่อง
น้องเรียกจบมาเลย
ฮะ
น้องเรียกจบกับสัญญาถาวร ไหลกัน
อันเดียวกันครับน้องเบียร์กระจกกับสัญญาถาวร ร้านเดียว ครับ งานก็รับติดตั้ง บานสวิงคู่ครับ
ครับบักหลาพะรอครับบักหลาพะรอ
ครับ สนใจงานบานสวิงคู่ก็ติดต่อได้ครับ จานใหญ่เพิ่นก็เก็บงานเรียบร้อย จาน เอาสายไฟให้แหน่เก็บ
โอ้อยู่กับที่มีไหนเนี่ยครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องไอ้บักหลาพะรอก็มาเลย อิแตะ อิแตะพาซิ่งบ่
แม่น
โอ้อิแตะพาซิ่งเหมือนมาทายตั้งอยู่นี่เนาะ
เออฝากช่องนำแหน่เด้อว่าจั่งซี้
ฝากช่องอิแตะพาซิ่งนะครับด้วย บักหลาพะรอ
สร้างปูนก็เล็งไม้เล็งมือครับ มื้ออื่นกินหมู
นี่ก็คือได้รับเกียรติจาก
ล้างเครื่องมือสร้างนำบ่มื้ออื่นนี่
ป๋านะครับน้องกิงเขานะครับ
หรือมื้อแลงนี่ล้างเครื่องมือสร้าง
หัวหน้านะครับ
โปรโมทแนะนำได้เลยครับเด้อ
ได้รับเกียรติให้เพิ่น ซื้อให้มา เฮ็ดงานอยู่นี่นะครับนี่ ได้รับเกียรติจากเพิ่นให้มาเฮ็ดสั่งให้เพิ่นนะ ผู้ต้องใส่ร้านกู้เพิ่นว่าเด้ แต่ท่าน
บ้าน
มันจะบอกง่าย
โมเดิร์น
คนกันเอง
คนกันเองเขาบ่แพงเพิ่นว่า เหลือแต่เก่งๆในกันทางของมันแล้วเรื่องของมันเพิ่นว่า
มีคนแล้ว แต่มันติดเดือนแล้ว
แต่เดี๋ยวมันเหลือละ อันนี้ก็ ลุงใหญ่มันมาจากพูดกับป่านหน้าโลกอยู่แหละ
โมเดิร์น
มาทำงานอยู่นี่กำลัง
สองห้องนอน
คนที่เนี่ย บ่แม่นลูกเป็นแต่ปูนอย่างเดียวเด้นี่ยังมีกระดูกเป็นเด้
บ้านสวยๆครับ ติดต่อ
มัดคนนะครับ
งานสร้างบ้านเลยครับ
มัดคนนะ
เราเนี่ยเขาการเพื่อนได้บางเนี่ย
สร้าง
บ่ได้ว่า หยัง
พ่อใหญ่เสือดำครับ
คนเป็นคนเด้ คนเป็นก็บ่เขาบ่แกงดอก
ครับทีมงาน สร้างเพิ่น
นะครับโอ้ทั้งหมดกับหัวหน้าใหญ่มันกำลังทำช่องมันหุ่น ช่องยูทูบเพิ่นน่ะเนาะ เป็นบ้านของยูทูบนะครับ แต่ทำงานนี่นะครับ มื้ออื่นก็สิไปทางพูดกับบ้านนาเทิง อำเภอสำโรงทาบนะครับ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์ ป้าเบอร์ครับไฟนี่เป็นคนเมืองครับ ไฟในบ้านในเมืองนี่ก็เป็นของ นาย บอเพิ่นครับถ้าผมเพิ่นว่าลูกชายผมเองเพิ่นว่า สร้างบ้านพร้อมไฟอยู่ในตัวฝ้าเบอร์แม่นหมด
สีพร้อม
สร้างปูนมันหน้าตาบ่ดีทำสร้างก็ว่าคนดอกเบิ่งนี่ล่ะพุ่น
สีพร้อมที่เรา ถ้าสีกับแม่นเลย
แม่น
รับสั่งว่า
มันครบวงจรตัวล่ะ
จานปิดประตูเข้ามาเบิ่ง จานปิดประตูให้แหน่
เห็นไหมครับ
ครับบานสวิงคู่ ครับ
มีบริษัทเดียวเลยครับที่ หัวหน้าว่าลูกน้องมาครับผมนะครับ มีบริษัทเดียว บริษัทนี่ครับสัญญาถาวรนี่ครับ
ครับ
บริษัทสัญญาถาวรเลยครับ บริษัทของเพิ่นอย่างดีเลย
ครับ บานสวิงคู่
เอาเนี่ย เป็นเมียใหม่เลยครับ แต่เมียเก่านั่นสัญญามาก่อนนั่น เพิ่นบืนหนีไปแล้ว บืนหนีเขาเจ็บจัดเลย
เอาไหม เอาไหม
เพิ่นไปตกสาใหม่มันเนาะ มันตกหลุมมันน่ะ คือหลุมหยังบ่ฮู้กัน แต่ว่าก็ให้โชคดีมีชัยเด้อล่ะเด้อ เออ ชาติหน้าฟ้าใหม่ก็มีก็ ถ้าพอ
ครับ ด้านข้าง
บ่เป็นหยัง เด้อ เด้อ เด้อ
ประตูเพิ่นก็มีสองช่องครับ ตัวนี้เป็นบานไม้ครับ ผลักออก บานไม้ผลักออกเป็นบานสวิงคู่ ครับ ช่างเพิ่นก็เล็งไม้เล็งมือครับ เพราะว่ามื้อนี้คงจะได้ขึ้นบ้านใหม่ครับ ตักบาตรเฮือนครับ โมเดิร์นเพิ่นก็สองชั้นครับ
ผมให้เสือมันไป
ออกลีลา
ไปสิเทเตียงแล้วไปเทเตียงมาแล้ว เออ ใส่บ้านนี่ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวหามาให้ใหม่ เพิ่นดอก
ผมสิเสียงรบกวนแหน่เด้อครับ บักหล่าพาเลาะอาจสิพากย์ดังแหน่
นี่ห้องน้ำ
ทีมงานปูนมันเล็งไม้เล็งมืออย่างคักแล้วครับเนี่ย
นี่มันก็สิจมเนี่ยมันนะ ถือมาเอากูถือกูถือนี่นะ เดี๋ยวของเขาเนี่ยมันเนาะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ